พี่หมอโอ๊คค่ะนายแพทย์สมิทอภยกุล
ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างสูง จริง ๆ ต้องรับฟังความเห็นจากภรรยาด้วย
อ่า
เหมือนเราก็เคยถามอะเฮ้ยไม่มั่นใจแบบเฮ้ยวันนี้เป็นงานสำคัญ
อ่าอ่าอ่า
เป็น speaker เราก็จะซีเรียสพอซีเรียสมักจะแบบเป็นหายนะการแต่งตัวของผู้ชายเสมอ
อ่าถูกถูก
ก็แบบเอ้ยใส่แล้วดูอ้วนไปอย่างเงี้ยเราก็ดีใจด้วยที่เตือนเพราะว่าไซส์อาจจะไม่พอดี
อ่า จะได้เปลี่ยนอ่า
ใช่ไหมแต่โอปอพูดมาคำหนึ่งที่แบบจึกมาก แล้วก็รู้สึกว่าจริงด้วยพี่โอ๊คแต่งเยอะๆแล้วเหมือนดาราเด็ก
คือ
<laughs> คือเราไม่ใช่ไรอันกอสลิงไงเราไม่ได้แบบเคลาๆแล้วก็
โอ้ นี่สามีไง
ใช่ป่ะ
เหมือนดาราเด็ก
เหมือนว่า บอกว่าโอ้ตายแล้วน้องจีโน่ชูตส์มาเลยอะไรเงี้ยคือแบบ
เฮ้ยโอปอโอ โอปอไม่ได้ลูก
น้องแพทริกตอนเด็กอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
น้องตูมตามใดๆต่าง
อ๋อเข้าใจละคือที่แบบเหมือนโดนคนอื่นจับแต่งตัวแล้วมาถมเข้าไปอ่ะแบบ
แบบ <laughs> มีทุกอย่างแบบโบเบอร์อะไรเงี้ย
ๆพ่อแม่จับแต่งกันเนาะ
น่ารักเชียวอะไรเงี้ยู
เออเอ็นด
คือหน้าเราไม่ได้แบบ
โมเม
<laughs> ไหวป่ะ
ก็มันเห็นจีโน่ชูสิ
ใช่ป่ะ ไม่คือมันเหมาะกับเด็กไงใ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่พอโต
ช่ไหมหรือ
ใช่ใช่
โตมาแล้ว
มันเหมาะกับ
โตโตแล้วมันต้องแบบ
แบบบางคนที่เขาแนวแบบโอ้โหมี
เบาหน่อยไหม
เขานิดนึงแบบดูฝรั่งแล้วเขาแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อะไรเงี้ยแต่นี้แบบว่าไหหลำมาขนาดนี้ก็ <laughs> ออกมาเหมือนจะไปเล่นแบบโอเปร่าจีนอ่ะใช่ป่ะมันก็แบบไม่ได้ไง
โอ๊ยตายละอ่ะ
แต่งเยอะไม่ขึ้นเอาปอ
แต่งเยอะไม่
ไม่ได้เอาปอเขาก็จะ
ก็บอก
ขึ้น
เขาจะบอกเอ้ย
บอกแต่มีวิธีการพูด
น้อยๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่มันได้ผลนะ
อ้าวแต่นี่ก็คือหมายถึงว่าต่างคนต่างฟังกันฟังทั้ง
อืม
ฟัง
คู่
แต่ก็ดีนะเราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อผู้ชายเขาไม่ได้คิดเยอะเหมือนเรา
เราก็ไม่กล้าบางทีเราก็ไม่
ไม่
บางทีเราไม่กล้าวิจารณ์หรืออะไรเงี้ย
กล้าบอกหรอก เราไม่กล้าเรากลัวจะนอยเหมือนเราไง
เออไม่ผู้ชายไม่ได้คิดเยอะขนาด
บอกได้ไม่
โอเคกางเกงตัวนี้ใส่แล้วก้นใหญ่มากเลยพี่อย่างเงี้ยได้โอเค
นั้น
เฉยๆ
อ๋อเหรอ
โอ้ เหรอ
แล้วบางทีก็อาจจะแบบ <laughs> โชว์ก้นเล่นให้ดู <laughs> ก็ใหญ่เหรอก็ใหญ่เหรออย่างเงี้ยคือมัน
ไม่ได้โกรธ
ผู้ชายต้องเป็นอย่างงี้
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไปอีก
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยนะ
โอ้
เข้าใจ
ย
อืม
ละอ่ะทีนี้ <coughs> มาพูดถึงตอนนี้แล้วก็สนุกสนานกันไปมันก็มีช่วงยากอย่างที่ทราบกันของครอบครัวนี้
ค่ะ อืม ใช่
อ๋อ
นิดหนึ่ง
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะฟังจากทางโอปอเยอะเราอยากรู้ว่าในส่วนของพี่โอ๊คอะเทคตัวเองอยู่แล้วคือ
ครับ
มาด้วยความพร้อมและตั้งหลักว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืมเราจะคบคนนี้แหละ
ในวันที่
อืม
มันเจอมรสุมทั้งมรสุมข่าวทั้งมรสุมเรื่องของการตั้งท้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ลูก โห
อืม
เรา
รับมือยังไง
พูดจริงๆนะผู้หญิงเราอะทิ้งร่างยิ่งมีแฟนอะเราทิ้งเลยเราแบบบางทีเราทิ้งเลยอะ
แบบ ดูแลฉันด้วยจ้าอย่างเงี้ย
ผู้ชายอะเวลาเจอสิ่งเราต้องดูแลคนข้างๆด้วยอะมันความรู้สึกมันเป็นยังไง
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกๆก็แน่นอนเป็นมนุษย์มันมีความเซนะครับอย่างตอนเรื่องข่าวเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเป็นคนไม่สนใจอยู่แล้ว
อ่า อ่า เออ
เป็นคนแบบไม่ค่อยอ่านข่าวบันเทิงอ่ะ
อ่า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 
แต่ภรรยาชอบมากนะฮะ
ภรรยาเสพเป็น
ตลอดค่ะ
ภรรยาชอบแล้วก็แบบสนุกสนานอย่างส่วนตัวเนี่ยเป็นคนอ่านก็อ่านเพื่อความบันเทิงอะเพราะเรารู้สึกเรารู้มาตั้งแต่ต้นไงว่า
อาหาร อ่า อืมอืม อืมอืม
ข่าวบันเทิงมันเป็นเรื่องบันเทิง
อ่าอ่า
อืม
มันไม่ได้เรื่องซีเรียส
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องแบบโอ้ไปวิเคราะห์หรือว่าแบบเกลียดจงชังเขาอะไรเงี้ยมันมักจะเป็นสีสันของหน้าสื่อใช่ไหมมันเป็น
อ่า
part ที่สนุกสนาน
ค่ะ
เสพแบบนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกอะไรที่มันเกินจริงอะไรก็ปล่อยๆได้นะคือเป็นคนเหมือนกันผมรู้สึกว่าพอแนวเนี้ยเราไปด้วยกันได้
แล้วอบรู้เป็นยังไงใน อ่า อ่า
ก็เลยไม่รู้สึกอะไรจริงๆ
อืม
แต่ไอ้ที่หนักกับชีวิตเลยเหมือนกับวิกฤตที่สอนเรามากๆคือเรื่องลูกครับ
อืมพี่โอ๊คคือเกิดอะไรขึ้นในเช้าวันนั้น
ที่เป็นหมอเนี่ยเจ็บกับตัวเรานะพอรู้เยอะ
อ่า
ดูเยอะ
ใช่ไหมฮะ
นึกออก ใช่
แล้วก็ต้องดูแลความรู้สึกของทั้งตัวเองด้วยแล้วก็ความรู้สึกของ
ของภรรยา
อืม
ภรรยาข้างๆด้วย
ที่สุดเลยครับวันนั้นจำได้เลยว่าไปตรวจตามนัดนี่แหละ
อืมอืม
แล้วก็เราจำได้ว่าเราจับท้องเขาแล้วมันรู้สึกแข็งเหมือนนอนกอดกัน
อืม
ตอนท้องนี่ก็จะนอนกอดอย่างเงี้ยทุกคืนแล้วก็เหมือนจับแล้วมันแบบปึ๊กขึ้นมาแบบแข็ง
อืมอืม ซึ่งตอนนั้นคือกี่เดือนคะกี่สัปดาห์
22มั้งครับคือมันท้องแข็งได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่ควรจะ
อ่า
แข็งปักขนาดนั้นอย่างเงี้ย
ด้วยแบบ
มันผิดปกติ
เราเรียน
อืม
อ่า
อันนี้มาใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันผิดปกติ
อืม อืม
ก็เลยให้คุณหมอเขาช่วยตรวจให้อาจารย์ช่วยตรวจให้อาจารย์ก็ยังแบบเฮ้ยไม่น่ามีอะไรมั่งนู่นนี่นั่นพอแบบอัลตราซาวด์ไปจึก ปากมดลูกอย่างเงี้ย22มันไม่ได้
ไม่ได้
มันแบบเริ่มแบบ
พร้อมออก
จะออกอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ตกใจเขาก็วัด
ซึ่งมันแค่22 วีคเอง ค่ะ
ท้องก็แบบมีแบบเป็นคลื่นคลื่นมาอย่างเงี้ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยเหมือนสีหน้าอาจารย์เขาก็ ไม่ค่อยดี
อืม
วันนั้นเนี่ยเป็นวันแรกในชีวิตผมเลยโมเมที่รู้สึกเหมือนแบบเย็นวูบตั้งแต่ปลายผมถึงแบบ
เข้าใจ
ถึงนิ้วอะ
เท้าเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย
เพราะเรารู้ว่ามันคืออะไรบ้าง
ใช่แต่หันไปเห็นภรรยาก็ยังแบบ
ณวันนั้น
อย่างนี้อยู่จะไปเล่น
ไม่รู้เรื่อง
ไม่
โยคะ
จะไปเรื่อยๆ
จะไปเล่นโยคะ
จะไปเล่นโยคะอยู่เราก็บอกเอ้ยไม่น่าเล่นได้นะแต่ต้องรู้สึกเลยว่าถ้าเราแตกตื่นหรือเราพังคนนี้เราต้องดูแล
ไปเรื่อยๆเขายิ่ง อืมอืม
และจะส่งผลต่ออีก2คนที่อยู่ในท้องด้วย
ณวินาทีนั้นคิดว่าลูกจะอยู่กับเราไหม
นาทีนั้นไม่
อืม
นาทีนั้นไม่
อืม
โหดนะ
โหด
โหดนะ
นาทีนั้นวูบเลยว่ายากละ
อืม อืม
อืม
เพราะ22เนี่ยสมัยก่อนเรียกแท้งนะ
อืม
อืมมันยังแบบ
ไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาส
อะไรเงี้ยตอนนั้นยังรู้สึกแบบ ยากแหละ
อ่า
หรือถ้ายื้อไปได้เนี่ย เรารู้ว่าภรรยาเราต้องเจอกับอะไร
อืม
อ่า
คำว่าแบบ absolute bed rest เนี่ยการนอนเตียงเนี่ยไม่สนุกมันคือการนอนราบ
ลาบเลย
ตลอดเวลา
จริงๆเหมือนติดอยู่ในนั้นน่ะห้ามลุกห้าม
อ่า ขยับเลย
ขยับแม้แต่การกิน หรือขับถ่ายแล้วที่ผมกลัวที่สุดคือไม่ได้กลัวว่าเขาจะไม่อดทนนะโอปอทนได้เขาปฏิบัติ
อืมเขาทนได้ อืมอืม
เขามีแบบทำสมาธิอะไรแต่โอปอเป็นคนขี้เกรงใจคนมากครับ
อืม
อืมจริง
เรื่องที่ส่วนตัวที่สุดเขาเป็นคนชอบดูแล
อืมอืมอืมถูกถูก
พี่จ๋านึกออกไหมเวลาเราไปบ้านเนี่ยเห็นเลยเขาจะแบบกินนั่นนี่ไม่แบบเขาจะชอบแบบเนี้
หยิบจับทำนู่นทำนี่
ไม่ต้องไปบ้านนะอยู่ตรงไหนนางก็จะยกน้ำมาให้ทางกินอันนี้สิ
ยเขาเป็นคนแบบนั้น ใช่ ลิ้นน้ำยกนั่นยกนี่ และ ทนไม่ค่อยได้ที่ใครมาทำให้เขาอะ
ยิ่งเรื่องส่วนตัวเรื่องขับถ่าย
อ่า
เขาทนไม่ได้
เรื่องกินเรื่องอะไรโอ้โห
อ่าอ่า
จริงๆเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า
รู้ว่ายากกับเขาแน่
ภรรยาเราจะดื้อขึ้นมาไหมหรือเขาจะ
อืมอืม
break down หรือเปล่า
อืม
มันคิดเยอะมากในแบบ 5-10 วินั้นอะปั๊บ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 เลยแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะขั้นแรกเราต้องนิ่งก่อนก็บอกเขาว่าโยคะไม่ได้นะอันแรกปลดทีละล็อกก่อนแล้วคิดว่าปอต้องนอนพักเขาก็แบบไม่ได้นอนพักไม่
อืมอืมอืม
มีงานมีอะไรอืม
ได้ มีงาน
อ่าอ่า
เนี่ยมีอีเวนต์อีก 4-5 อันเลยอะไรเงี้ยก็บอกไม่ได้ปอต้องยกเลิกแล้วล่ะเขาก็บอกเฮ้ยยกเลิกยังไงอะอะไรเงี้ยก็เลยขอคุยกัน2คน
อืม
บอกว่าปออันนี้มันแบบ
อ่า
เป็นเรื่องซีเรียสละปอต้องนอนนะนอนแบบพักให้ดีที่สุดเพื่อลูกแต่พอพูดเพื่อลูกปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าเขาแบบ
ซีเรียส เข้าใจ
แล้วเขาจะ get เลยว่าความซีเรียสมันคืออะไร
มันคืออะไรอืม
มันซีเรียสจริง
แล้วเราก็คือโอปอเขาเป็นคนเกรงใจแล้วก็ห่วงงาน
ๆอืม
เขาไม่ได้ห่วงเงินนะจาก
เขาห่วง
อืมเขาเกรงใจคน
งานนะเขาห่วงทีม
รับผิดชอบ
ทีมอืม
ใช่ว่ายังไงต่อ
อืมหาคนทันไหมหรืออะไรต่าง
หาคนทันไหมยังไงก็ถึงจุดที่เราต้องบอกว่าปอนาทีเนี้ยกับลูกอย่างเงี้ย เราต้องเห็นแก่ตัวแล้วนะ
ๆอืมอืมอืม
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเราต้องร้ายนะแต่หมายถึงเราต้องเห็นความสำคัญของตัวเองที่สุด
อืมอืมอืม
อืมก็คือ priority มันเปลี่ยนละตอนเนี้ย
priority เปลี่ยนแล้วตอนนี้เราต้องเอาไว้ก่อนและเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ในเรื่องนี้ว่าเราเจออะไรอยู่
อืม
นะ
อืม
ถ้าใครไม่เข้าใจให้ตัดเขาออกจากชีวิต
อืม
นี่ไง
ผมพูดอย่างนี้นะ
เห็นปะเขาเด็ดขาดเขาเด็ดขาดจริงๆ
ตัดไปเลยคนที่แบบว่าทำไมอ่ะ
อืม ทำไมอ่า
เฮ้ย ใช่ไหม
<laughs> ฮัลโหล
เราสมควรจะ
ถูกถูก
ใช่จะเรา
ยังไงกับเขาต่อเป็น
ถ้าไม่เข้าใจ
เออถ้าเธอเออ
เพื่อนกับเขาต่อเหรอ
เออ
ถ้าเธอไม่
ถูกปะ
เออเออไม่ต้อง
เข้าใจอืมก็ไม่มีความ
ก็ออกไปเถอะ
อ่า
จำเป็น
ใช่
อ่า
ถูกถูก
ไหมครับด้วยความไม่มีอารมณ์นะ
วัดใจกันไป อ่าอ่า
อืม
ก็บอกอย่างนี้เลยโอเคเขาเก็ตก็เลยนอนโรงพยาบาล
อืม
เสร็จแล้วก็คือสู้ด้วยกันบอกเลยว่าเนี่ยจะอยู่ด้วยทุกวัน
อ่า
อืม
ไม่ว่าจะไปไหนก็ตามจะไปทำงานกลับมาอะไรจะมาอยู่ตรงเนี้ยจะมานอนด้วยแล้วต้องสู้
อืม อืม
เขาถามว่าสู้ถึงไหนก็คือมากที่สุด
อืม
เราไม่ปิดบังนะเราบอกเขาหมดว่าปอต้องให้ยาอย่างนี้ปอต้องนอน ลูกโอกาสรอดที่เท่าไหร่ที่ชัวร์คือ28สัปดาห์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเรามาตั้งทีละธงเราต้องผ่านทุกสัปดาห์ไปด้วยกัน
อ่า อ่า
อืม
หน้าที่ของผมคือเขาก็นอนเขาก็มีร้องไห้มีอะไรที่แบบเสียใจ อะไรเราก็ support เขาทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ตั้งใจไว้เลยว่าทุกครั้งที่เดินเข้าไปหาเขาต้องไปด้วย positive
อืม
อืม
ไปด้วยพลังที่ดีความเครียดความเศร้าต้องโยนไปข้างนอกทุกครั้งที่เดินเข้าไปผมเนี่ยจะมีหน้าที่คือเราก็ยังต้องทำงานใช่ไหมครับเราก็ต้องไปตรวจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็พอไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยกลายเป็นโอปอต้องนอน
อืม อืม
standby ในห้องคลอด
ที่นอนอ่ะ absolute bed rest คืออยู่ในห้องคลอด
คือไม่ได้นอนอยู่ในห้องผู้ป่วยในนะ
อ่ะในห้องปกเพราะไม่เคลื่อนย้ายแล้วต้อง
อ่า
เคลื่อนย้ายไม่ได้ต้องจ่อเลยอยู่ในห้องคลอดห้องคลอดมันก็ไม่มีที่
พร้อมทุกที ไม่มีที่ให้
ให้สามีไปนอนนะ
อ่าอ่า
มันเป็นขาหยั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นห้องซอยย่อยๆแล้วก็มีผู้หญิงมาคลอดวนเวียนไปอย่างเงี้ยเราไปนอนไม่ได้โอเคพอนอนไม่ได้ปุ๊บก็คุยกันอ่ะเราต้องกลับบ้านนะแต่
อ่าอ่า
อ่า
เราจะมาหาทุกวันเราสัญญาไม่ว่าเราจะไปไหนเราจะกลับมาตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
อ่า
ก็ไปทำงานเสร็จปุ๊บกลับบ้านตื่นตีสี่ทำได้เลยทุกวัน บ้านอยู่แจ้งวัฒนะก็จะเตรียมข้าวก็จะแบบว่าชวนให้เขาเป็นกิจกรรมอ่ะพออยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเตรียมของที่เขาชอบนู่นนี่นั่นแล้วก็เตรียมเป็นเซตแบบตั้งใจอ่ะมีขนมมี
อ่าอ่า อ่า
มีเป็นโตะมาส่ง
นู่นนี่เป็นโตะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกเช้าอ่ะจะไปถึงที่รามาประมาณ6 โมงเช้า
อ่า
เพราะว่ารถยังไม่ติดพอถึง6 โมงเช้าก็จะจัดแบบใส่ถาดแล้วก็ทำเหมือนเครื่องบินอ่ะ เหมือนกับชวนเขาเล่นอ่ะ
อ่าอ่า
ทำเหมือนเครื่องบินแล้วปอก็จะถ่ายรูปเป็นเราแบบเข็นไอ้คาร์ทอาหารเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
กับนาฬิกาที่บอกวันที่และเวลาทุกวัน
อ๋อ
ถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยคือกิจกรรม แล้วเขาก็รอเขาจะร้องไห้หรืออะไรกลางคืนน่ะ เขาจะตัดออกแต่พอเนี้ย6 โมงเช้าอ่ะเขาจะเตรียมพร้อม แบบล้างหน้าเตรียมตัวอะไรเงี้ยเพื่อรอรับเรา
อืมอืม
แล้วก็แบบเฮ้เจอกันกินข้าวอะไรเงี้ย
คือแสดงว่าจริงๆแล้วของพี่เองอ่ะนี่ถามถึงการดีลกับตัวเองนะตอนนั้นน่ะพี่มันแบบมันยากเย็นขนาดไหนหรือพี่มีวิธีการจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงให้สามารถที่จะแบบ6
โอเค ครับ
โมงเช้าพร้อมที่จะแบบไปเป็นพี่โอ๊คที่ร่าเริงและให้กำลังใจโอปอ
ครับ ก็ช่วงแรกอะครับอาทิตย์สองอาทิตย์แรกมันชาก่อนมันงงๆมันเหมือนอยู่ในโหมดอัตโนมัติอยู่อะคือทำไปเรื่อยตามหน้าที่พยายาม enjoy ไปเรื่อยๆ พอช่วง 3-4 สัปดาห์เนี่ยมันเริ่มแบบ
ความจริงมันฮิตเรา
ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆมันมีหลายเรื่องเช่นแบบโอปอเริ่มไม่ไหวละ
อืม
คือการให้ยาระงับคลอดเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงคือหัวใจเขาจะเต้นเร็วมากและเขาจะเหนื่อยเขาต้องใส่ออกซิเจนตลอดเวลาแต่เขาก็จะแบบไหวไหวตามสไตล์เขาอะเขาก็จะเป็นคนเงี้ยไหวพอไหวพอไหวอะไรเงี้ยคือพอมันเริ่มมีข่าวไม่ค่อยดีคือเหมือนกับแนวโน้มว่ายังไงก็คลอดเร็วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับก็ มันก็จะเริ่ม หม่นอะ
อืมอืมอืม
แต่ด้วยความที่เราก็พยายามเก็บ
อ่า
แล้วก็รู้เยอะไงเป็นแพทย์โหถ้าเด็กออกมา
อ่าเออ เนี่ยที่บอกว่าข้อเสียของการเป็นแพทย์
ใช่ไงข้อดีก็มีข้อ
เป็นแพทย์
ด้วยอ่า
เสียก็มี
ก็ข้อเสียก็มีคือเราก็จะรู้เลยว่าโอ้โหเด็กที่เกิดมา ยากลำบากนะกับเขาเนี่ยขูดท่ออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็ต้องอยู่อีกยาวเลยนะอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยหรือถ้าไม่รอดล่ะหรือ
อืม อืมอืม
ถ้ารอดแต่ไม่ครบ
อืมอืมอืม
ก็มีนะตาบอดสมองพิการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันคิดเยอะมากครับแต่เราก็ต้องประเมินว่าภรรยาพร้อมฟังไหมเราจะพูดกับเขาเมื่อไหร่หรือเราบางอย่างไม่ควรพูดมันต้องคิดเป็นเหตุเป็นผลให้หมด
อืม
ก็มีพังครั้งหนึ่งคือแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ break down แบบเหมือนตัวสั่น
อ่า
กลับบ้านคือเหมือนทำงานเหนื่อยมากกลับมาบ้านแล้วเหมือนอาจารย์หมอโทรมาบอกว่าวันนี้อาการไม่ค่อยดีมีเลือดออกอะไรเงี้ยเด็กก็แบบไม่ค่อยโตขึ้นอะไรเงี้ยพอวางหูก็แบบมันก็มึนๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันรู้สึกว่าทำไมต้องเกิดกับเรา
อื
อ่า
ม
เราทำอะไรผิด
อ่า
อืม
ทำไมต้องแบบฉุดให้เราดีใจแล้วดึงลงมาให้เราสุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวสั่นจำได้ว่าตัวสั่นร้องไห้แบบร้องไห้ร้องนั่งร้องไห้นั่งร้องเงี้ยแต่คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยครับตอนนั้น
อืม
แล้วคุณพ่อพูดคำเดียวเลยว่าตอนนี้ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ
อ่า
ครอบครัวเล็กๆของโอ๊คอ่ะอยู่ตรงนู้น
อ่า
ก็คือมีภรรยาและลูกอยู่ในท้อง
อ่า
เวลานี้ไม่ใช่เวลามาร้องไห้นะแบบจะเจ็บปวดแค่ไหนนาทีนี้โอ๊คต้องเป็นหลัก
นี่ คนดึงสติอะเนาะ
จริงเขาพูดอย่างนี้เลยว่าต้องลุกขึ้นให้ได้เพราะว่าถ้าล้มกันไปหมดทุกคนไปหมด
อืม
อืม
หนักหนานะถึงบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราตัดสินใจโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะตัดสินใจแล้วว่าเราจะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย
หัวหน้าครอบครัวมันมาพร้อมความรับผิดชอบที่แบบ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ
เพราะจริงๆผมรู้สึกว่าหน้าที่สำคัญที่สุดของผู้ชายคือความมั่นคง
อืม
คือแบบต้อง
ทั้งทางอารมณ์ทุกอย่างเออ
จัดการให้ได้แล้วก็ที่เรารู้มาคือพ่อเราอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ได้โอเคนะถูกไหมมารู้ทีหลังนะครับ
อ่า
อ่า
ลูกชายเขาเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
แล้วหลานเขานะอย่าลืมว่านั่นก็
อ่า
นั่นก็
หลานเขานะ
อ่าอ่า
หลาน
เขาก็รักแบบ
อ่า
รักแล้วอ่ะ
รักไปแล้วเหมือนกันเราก็ไม่ได้มองเราก็เหมือนกับวุ่นวายแล้วก็
บางทีเราลืมมอง อ่าอ่า
คิดดีกว่าตัวเองท่านก็มีมุมของท่านแล้วท่านก็มาตั้งหลักแล้วก็มาหาเราอีกทีคือเหมือนเนี่ยคือความสำคัญของครอบครัวมันคือส่งต่อ
อืม อืมอืม
ความรักและความรู้สึกกันและกัน
อืม
พอเราได้รับเราสู้ต่อ
อืม
แล้วเราก็ทำให้เรามั่นคงแล้วพอผ่านวันนั้นวันแบบผ่านไปเนี่ยผมมีร้องไห้อีกครั้งหนึ่งตอนที่เหมือนโอปอเขาเริ่มหัวใจวาย
อ่า
อืม
อันนั้นคือร้องไห้เพราะว่ากลัว
หัวใจวายเลยอ่ะ
อันนั้นเป็นแว็บแรกที่เรารู้สึกว่าถ้าลูกเสียสองคนอันนี้เราคิดมาตลอดเผื่อใจอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเสียคนนี้ด้วยล่ะ
อ่า
อืม
ยังไงล่ะใช่ไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวอันนั้นร้องไห้ตอนนั้นคุณแม่
อ่า
ก็เข้มแข็งมากนะบอกโอ้ก็กลับไปเริ่มต้นไงลูก
อืม
อืม
แม่ก็พูดแค่นี้
อืม อืม
ก็ตอนเริ่มเราก็คนเดียว
อืมอืม
อะไรเงี้ยเขาก็แบบอย่าเพิ่งคิดแบบนั้น
อืม
มันไม่มีอะไรเลวร้ายทุกอย่างเราต้องผ่านไปให้ได้
อืม อืม
เราต้องตั้งหลักให้ได้และมีความมั่นคง
อืมพูดถึงมาตอนเนี้ยแต่
ครับ
คลอดละ
ก่อนที่จะมาเป็นความสุขของทุกคน
เออ
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศในห้องเด็กอะค่ะพอเขาออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหก็แต่เราแบบเหมือนเข้มแข็งขึ้นเยอะนะพอผ่านอปอมาได้รู้สึกแบบ
อ่าอ่าอ่า กี่สัปดาห์ที่คลอด
มันคง29บวก6ครับจำได้เลยว่าเกือบ
โอ
อ่าเกือบสาม
30มัน้ก็เท่าไหร่อ่ะ7
ย
เดือนอะไรเงี้ยเนาะก็โหดอ่ะก็โหดประมาณนึงแล้วก็จำได้เลยวันคลอดเนี่ยก็มีการแบบเตรียมพร้อมกันมากมีหมอสูที่ผ่าคลอดเนี่ยครับปกติเขา1
โหดโหดโหด
คนใช่ไหมอันนี้ก็มา2 คนพร้อมแบบคุณหมอผู้ช่วย
อืม
ทีมผู้ช่วยต่าง
อะไรแบบทีมแพทย์เพราะว่าเราไปโรงเรียนแพทย์ไปรามา
ค่ะ
ก็มีคุณหมอรออยู่นะครับที่รามาเนี่ยเตียงว่างเตียงสำหรับเด็กว่างเราก็เลยอยู่ที่นั่น
อืมอืมอืม
หมอเด็กมาประมาณแบบเดินมาน้องมาทั้งแผนกเลย <laughs> มีอาจารย์แบบอาจารย์ที่เราแบบเคารพและเห็นอยู่ในชื่อ
อ่าอ่า
textbook ต่างๆมายืนแบบ
อ่า ให้กำลังใจพร้อมกันไปหมด
เตรียมพร้อมมากเราแบบอ๋อที่สุดแล้วล่ะทำดีที่สุดละอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
อ่า อ่า
ๆค่ะ
นะครับเสร็จก็พอคลอดออกมาอลินมาก่อนตอนจำได้เลยว่าผมอะอยู่กับโอปอโอปอบอกไว้เลยว่า
อืม
ห้ามไปไหนนะอยู่ด้วยกัน
อ่า
อืม
มีอะไรก็จับมือกันถ้าผลเป็นยังไงเกิดลูกเขาไม่อยู่หรืออะไรเราอยู่ด้วยกัน
อืมอืม
เราจะไม่ปล่อยให้ใครเผชิญคนเดียว
อ่า
จิตใจจิตใจนะต้องเข้ม
จริงๆมันเป็นอย่างนั้น
จริงๆ
แข็ง
จริงๆพี่
จริงๆสู้มาก
มากเออ
ก็จำได้ว่าพอหมอแบบลงมีดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพาไปปุ๊บคุณหมอก็ร้องว้าย <laughs> หมอผู้หญิง บอกทำไมอะครับเขาลืมตาครับ
เดี๋ยวอลินอลินลูก
ได้แล้วมาคุยกันทีหลังแบบคุณหมอเล่าให้ฟังแบบอาจารย์แล้วแบบเป็นเพื่อนกันคุณหมอเนี่ยเป็นอาจารย์แพทย์แล้วเป็นเพื่อนกันบอกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมโอ๊คแบบอลินอ่ะเขาเป็นอย่างเงี้ย
อลิน
อยู่ในน้ำคล่ำ
มองบนมองวนมาเลย
เป็นน้ำคร่ำเลือนลางแล้วเธอก็แบบ
มองบน
แฟชั่น photoshoot ใต้น้ำออกมา อย่างนี้
เดี๋ยวลูก9 เดือนเขายังมาลืมตากันข้างนอกเลยหนู7 เดือน
ลืมตา
หนูลืมรอมาแล้วค่ะ
ลืมตาแล้วหนูลืมมาเลย
คุณบอกว่าลืมตา แล้วแต่อลินเนี่ยคือขวางน้องทุกทางยังไงเธอก็จะออกเธอจะออกก่อนไม่ว่าจะช่องทางไหน
ต้องออกก่อน
จะช่องทางธรรมชาติหรือช่องทางการผ่าเธอขวางไว้หมดเลย
เอ็นดูลูกเอ้ย
เธอชิงความเป็นพี่อ่ะแล้วเธอก็ลืมตาแล้วออกมาเธอก็ร้องเงี้ยวเงี้ย
โอ้ไม่ใช่แมวหรอกนะลูกอ่ะ
แบบ จากตอนที่เครียดอ่ะ
เออ
ยังขำอ่ะว่าแบบ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เด็กอะไรร้องเงี้ยว
เด็กอะไร
แล้วก็แบบหน้าอย่างเงี้ยตั้งแต่เกิดอ่ะ แล้วก็แบบตัวแบบอ้วนมากกลมๆแบบ
จริงเหรอคะ
แต่ไม่ได้น้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่าก่อนกำหนดมาแต่ว่าแบบดูแบบยุยๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พออลันออกมาอลันเนี้ยตกใจเหมือนกันเพราะว่าอลันตัวเล็กมากกว่าที่ประเมินอีกครับ
อ่า
คือประเมินว่า1,000 กว่า
โหน้อยมาก
น้อยมากแต่อลันคลอด900น้อยไปอีก
900
960น้องอลันเนี่ย
ไม่ถึงหนึ่ง
ตัวเท่า
ไม่โลเลยอ่ะ
ตอนเราบอร้องไห้เพราะว่าเพื่อนมาเยี่ยมคุณเติ้ลนี่แหละเติ้ลผู้กำกับไดรี่ตุซี่เนี่ยมาเยี่ยมผู้ป่วย <laughs> สิ่งที่มาเยี่ยมคือทาโกยากิเพราะตัวเองชอบ <laughs> ใส่ถาดมาแล้วก็มายื่นให้
ต้น
อ่ะเอาไปทานอย่างเงี้ยพอบอเห็นเฮ้ยเท่าลูกเราเลย <laughs> ตัวเท่านี้อลันอ่ะคือเล็กจนขำอ่ะพี่ตัวเล็กเงี้ย
คุณพ่อน้ำตาคลอเลยอะ
คอแบบคอนึกตอนเด็กอ่ะแล้วหัวก็โตมากแบบหัวโตๆแล้วก็ตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
อ่า
คือแล้วตัวใสแบบเห็น
ทุกอย่างเขายังไม่
ทุกอย่างคือแบบไม่ develop เลยอ่ะแล้วก็เงียบไม่มีเสียง
ๆไม่แงว
อลันไม่ร้อง
ไม่ร้องเลยเขาจะมีคะแนนให้เด็กอะครับตอนคลอดเขาเรียก
ไม่มีเลย
Apgar score
เออเออ
ก็คือเด็กแบบเต็ม10อะไรเงี้ยก็จะแบบโอ้โหแปลว่าแบบออกมาสดใสร่าเริงแบบ
อ่าอ่า
ร้องดังอะไรเงี้ยศูนย์
อะไรแบบ
<laughs> คะแนนอย่างเงี้ยนิ่งมาแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนหลังก็มารู้ว่าก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดจนโตคือนิ่งไม่เคยร้องเลย
ก็ยังคง
อยู่ในตู้ก็นอนอย่างเงี้ย <laughs> นอนนิ่งแล้วก็หน้าแบบปากบูดๆแบบ ถึงเวลากินนมก็กินให้ทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
โห
แต่ลูกสาวก็ตอนแบบเดินเข้าไปเยี่ยมตอนแรกครับคือในใจแบบรู้สึกเลยว่านี่ลูกเราแน่ๆเลยอ่ะ
เป็นยังไง
<laughs> ได้ยินเสียงแบบแควกแควก
มีความนกมีความนกนิดนึง
แควกเหมือนแบบเหมือนโอปอเวลาแกล้งทำเสียงแบบวีดวีดวีดอ่ะแควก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 เนี่ยแล้วพยาบาลก็ทำหน้าแบบ
นั่นคืออลิน
มองบน
ลูกคุณพ่อร้องคืนเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อารมณ์ทำไมใส่อารมณ์ทำไม
จริงๆคือเห็นใจอ่ะ
เออ
คือคุณพยาบาลห้องผู้ป่วยวิกฤตเด็กเนี่ย
เออ
ต้องยกให้ว่าเกือบเป็นนางฟ้าแล้วจริงๆนะคือเขาอดทนมากแต่อลินก็สุดฤทธิ์จนเขาแบบ ลองทั้งคืนเลยนะคะ
ด้วยเสียงเย็น
ด้วยเสียงเย็นๆและก็มีเสียง background เป็นแป๊ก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  <laughs> เสียงนี้จริงๆอะพี่
อลิน
ตลกเนอะ
เอ็นดูนางมากจริง
แล้วก็เช็คอะไรคือแบบเด็กคลอดก่อนกำหนดนะครับเขาจะมีเช็คว่าวันแรกปอดรอดไหม
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
อลันก็ติ๊กผ่าน
อ่าผ่านค่ะ
ผ่าน
อลินก็ checklist เป็นทุกอย่างครบหมดเลย
ไม่ผ่านสักอย่าง
ไม่ผ่านสิ
ปอดก็ไม่ผ่าน <laughs> วันแรกก็โทรมาหยุดหายใจ
พี่โอ๊คอันนี้โหดมาก
ปอดไม่กลาง อะไรเงี้ย
การที่อลินได้รับโทรศัพท์ว่าลูกหยุดหายใจคือโหดมาก
โอ๊กเงี้ยอาจารย์โทรมา
โอ๊ค
อาจารย์
โอ๊กพอจริงเสียงอาจารย์ปุ๊บ
ด้วยเสียงเย็นอาจารย์มาอีกแล้ว
โอ้เสียงนี้เอาละ ลูกสาวหยุดหายใจนะอาจารย์ขอใส่ท่อนะใส่ไปเลยครับ <laughs> จะทำอะไรได้อีกจะแบบไม่ให้ใส่เหรอบ้าหรือ
ไม่ใส่ก็ไม่
เออเออเออ
อะไรเงี้ยก็ใส่เถอะครับอาจารย์อะไรเงี้ยก็แบบเอาเลยก็ผ่านไปเรื่องปอดพอตรวจหัวใจปุ๊บโอ๊กมาอีกแล้วแบบอาจารย์มีอะไรอีกครับ
หัวใจตี
ลิ้นหัวใจตีบ
ตีบแบบตีบ
อ๋อ ลิ้นนี้เราพอเรียนจำได้อยู่บ้างว่า
โอเคเออ
ลิ้นนี้รอโตได้โอ๊ก
<laughs> ยังพูดต่อ
ติด 91%
คือตีบ 91เหลือแค่ 9ให้
ก็ตีบโหด เหลือ 9
เสียงแควกแควกแต่ใช้แควกแควกแควก
ใช้เหลือแค่
แควก
นั่นนะ
คุ้มมาก
9% นั้นคุ้มมาก
9%นั้นคุ้มมาก
อารันก็ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไรอารินก็แบบเนี่ย อาจารย์ก็ว่ารอลุ้นนะถ้าจำเป็นอาจจะต้อง
ยังลุ้นอีกเหรอคะ
ก็ลุ้นรายวันเหมือนกันนะพี่ใช่ไหมช่วงนั้น
บอลลูน ใช่ แล้วก็เธอก็จะแบบไม่กินไม่นอนนะแน่อะไรก็ไม่รู้แบบ
นมนมคุณแม่เป็นไงตอนนั้น7
นั่นน่ะสุด
เดือนนมแม่ก็ยังไม่มาหรอกไหม
ใช่ใช่อันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะนำเข้าสู่เรื่องนี้นะฮะ
อ้าวว่า ไม่คือมัน
tie-in เก่ง ไป
พรีมี่เขาเรียกเด็กพรีมี่
พรีมี่หรือยังไงก็ตามเนี่ย
เขาไม่รู้จริง
คุณแม่ทุกคนมีความเครียดหลังคลอด
ค่ะ
ๆอืมอืม
คุณพ่อก็เครียด
อืม
ระดับต่างกันไปบางท่านก็เครียดด้วยความแบบพ่อแม่วัยรุ่นไม่รู้จะเลี้ยงยังไง
อ่าอ่า
ค่ะ
เลี้ยงไม่เป็นไม่ถูก
อ่าอ่า
บางท่านก็เครียดด้วยภาวะของเด็ก
ค่ะ
เขาแบบไม่พร้อมพรีมี่ต่างๆ
อ่า
เขาไม่ได้ถามเนี่ยไม่ต้องพยายามไปแนะนำหรือพยายามไปสร้างความกดดัน ให้
อืม
ทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิทำไมไม่ทำ
เขา มีน้ำนมหรือยังทำไมไม่มีน้ำนมล่ะไม่รักลูกเหรอ
ไม่รักลูกเลย
โมเมนี่เป็นคำที่มีคนหนึ่งพูดกับโอปอวันที่คลอดลูกไปได้2 วัน
เดี๋ยวก่อนจิตใจ
นี่ขึ้นละนี่จะร้องไห้
หนูไม่ หนูไม่มีคำสุภาพหนูไม่มีคำสุภาพเหลือให้
เดี๋ยวนะ เพลิง เราจะ
ไม่มีคลังความ
คนอย่างนี้
มันเกิดขึ้น
สุภาพกับ
อีบ้า
จริงๆ
เรื่องนี้ สุภาพที่สุด
อีหาย ต้องด่าอย่างนี้จริงๆเฮ้ยบ้า
เฮ้ยมันมีจริงๆไม่ลูกเหรอนมแม่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะสิ่งประเสริฐที่สุดเลยเฮ้ยข้อ30 สัปดาห์วันที่2อ่ะคนนั้นอ่ะโชคดีมากที่พ่อไม่อยู่ตอนนั้นแม่อยู่คนเดียวแต่ก็ไม่โชคดี
โอ้ ย
100% หรอกเพราะแม่ก็จัดเต็มเหมือนกัน
แต่แม่ก็
แม่ว่าไงมั่ง
มีเพื่อนมารายงาน
โอ้โห
โอปอตะโกนว่าออกไป <laughs> ก็ดีฮะ
ก็ดีก็ดี
บางทีก็สมควร
นางดูแลตัวเอง
ก็สมควร
เหมือนกัน
ได้นางดูแลตัวเองได้ดีมากดีมากจริง
เออนางโอเคนางโอเค นางไม่ใช่ victim นางไม่
สมควร
play victim อยู่
ๆไม่ไม่ไม่
ไม่
แล้วนาง
ไม่
วิกทิม
สู้นางสู้นาง
ไม่ไม่
ออกไปแบบ
สู้ออกไป
ดังทั่วรามาธิบดี <laughs> ก็จบกันไป
แต่โหดมากโหด
เนี่ย
มันไม่ได้ระวัง
มากอ่ะอย่า
มันแบบเฮ้ย
คือรู้แหละนมแม่มีประโยชน์ใช่
มีประโยชน์เป็นสิ่งที่ดี
อ่า
รู้
รู้
อ่า
บางทีบางสถานการณ์ไม่ได้อะมันก็คือไม่ได้ธรรมชาติคือไม่ได้
อ่ามันไม่มา อืม
มันก็จะมีวิธีอื่นไปเช่นเขาต้องใช้นมพิเศษเป็นนม donor อะไรซึ่งมันต้องอยู่ในกระบวนการทางการแพทย์
อืมอืมอืม อืม
มันก็จะมีหลายเรื่องมากมายครับเช่นแบบ ไม่มีนมเหรอเอานมฉันไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
หรือไม่ได้นะเอ้ยบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันมีการมอบกันใช่ไหมซึ่งโดยการแพทย์เนี่ยมันมักจะต้องเป็นคนที่เราแบบ
ค่ะ
close มากๆหรือแบบ
อ่าอ่า
อ่า
จริงๆมันมี milk bank นะเหมือน blood bank
อ่า
อ่าอ่า
อะนะครับเขาต้องผ่านการตรวจโรค
ตรวจต่างๆค่ะ
รามาเนี่ยมี
อืม
ซึ่งผมมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ผมก็เลยเลือกให้ภรรยาอยู่
อืมอืมอืม
ค่ะ
เขาก็จะมีนมที่มีคุณแม่บริจาคและผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่างเด็กเล็กขนาดเนี้ยอลินารันเนี่ยที่หนัก900 1,000เนี่ยเขาก็ต้องมีการเอานมแม่เนี่ยไปผสม
อ่า
อ่าอ่า
อะไรเพิ่มเติมด้วยนะมียาสำหรับแบบใส่ลงไปแล้วให้ค่อยๆฟีดอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อืมอืม
คือ detail มันเยอะมากอย่าพยายามแบบ
ออกความเห็น
มันต้อง respect อะว่าคุณไม่ใช่แบบผู้เชี่ยวชาญนะนาทีนั้นนะ
ใช่
อันนี้คือการข้ามเส้นอย่างที่พี่โอ๊คเล่าจริงๆนะ
ล้ำมาก
เนี่ย
ล้ำล้ำเลยอ่ะแบบ
จุดชนวนระเบิด
อื
เออเออเออ
ม
จริงๆมารยาทจริงๆเนี่ยบอกต้องบอกเลยว่าเรื่องที่พี่โอ๊คอยากมาเราคุยกันว่าพี่โอ๊คอยากมาพูดเรื่องนี้มันก็คือมารยาทของการที่แบบเคารพพื้นที่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยเหมือนกัน
เอาเกี่ยวนะครับเกี่ยวนะครับ
เออ
คือเราก็เคยได้ยินอยู่แล้วล่ะว่าแบบคนไทยเป็นคนชอบออกความคิดเห็น
ช่วยเลี้ยงช่วยเลี้ยงช่วยเลี้ยงชอบช่วยเลี้ยง
ชอบช่วยเลี้ยง อาบน้ำร้อนมาก่อนคือเรื่องดีก็มีมาก
อ่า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 
ใช่
เรื่องที่แบบเอ้ยเราไม่เคยรู้แล้วเราได้ฟังผู้ใหญ่พูดมันก็มีดีก็เยอะ
อืมอืม
ครับ
แต่ความเป็นชาวเน็ตปัจจุบันเนี้ย มันแบบแกจะชาวเน็ตกับทุกเรื่องแบบนี้ไม่ได้แกจะไปชาวเน็ตบอกเขาว่าแม่เขาไม่รักลูก
อ่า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 
<laughs> แบบบ้าเหรอ
ไม่ได้
มัน sensitive ไงบางอย่างมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
มันเซนซิทีฟไง ไม่ใจเขา
มาก
อะไรเงี้ยครับ
ใจเราเลยเนอะคนแบบเนี้ย
มาก
แต่นี่คือเรายอมรับว่าเรามีความแบบเป็นผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งนะถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มาจากความหวังดีจริงๆ
อืมอืม อืมอืม
อ่า
ถึงแม้มันจะไม่ตรงใจเราหรือเราไม่ทำหรอกเราก็จะรับไว้ว่า
เราก็รับ
อ่า
เอาขอบคุณครับอะไรไปใช่ไหมแต่บางอย่างมันสุดแบบ
ค่ะ สุดซอยอ่ะ
มีอะไรเด็ดๆอีกบ้าง
เออ
มีอะไรที่พี่รับมาแล้วพี่แบบ
เฮ้
อีกบ้าง
ย
<laughs> เล่าได้
อาทีละอย่าง
หรือไม่
เอาทีละอย่างมา
เช่นความเจ็บป่วยต่างๆของลูกเงี้ย
อ่า
การรักษาด้วยวิธีการทางความเชื่อใดๆอะไรเงี้ยไม่ได้เคารพความเป็นแพทย์ของเราเลย
เธอเขาเป็นหมอ
ได้แบบหรือไม่เด็กน้อยเราก็ใกล้ใกล้หมอเพื่อนเราอะ
เออถูก
มากมายอะก็จะมีมาแบบเฮ้ยลูกเกิดก่อนกำหนดปกติหรือเปล่านี่ต้องกระตุ้นพัฒนาการเยอะๆนะรู้ไหมว่าโอกาสสมาธิสั้นเยอะกว่าปกติ รู้ก็เรียนมาสอบได้ A ด้วยล่ะ <laughs> พัฒนาการเด็กก็เก่งนะตอนเรียนอ่ะ
โอ้ก็ได้อยู่
เอนะ
อย่างเงี้ย
แต่นาทีเนี้ยกูไม่ได้ถามไง
เออ
<laughs> กูไม่ได้อยากรู้
เออไม่ไหว
นะฮะอุ้ยไหวอ่ะเนี่ยอุ้ยตายเกิดมาอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็คือ คอยมันต้องมีไม่ได้อ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
มันจะมีแต่มนุษย์อย่างนี้ก็จะไม่สูญพันธุ์
ไม่เขาจะอยู่แล้วเขาก็จะอยู่กันเองด้วยเยอะด้วย
ไม่สูญพันธุ์เขาจะอยู่ เขาก็เป็นเหมือน majority เบาๆเหมือนกัน
มันคือ
อืม
แล้วตั้งรับยังไงคะตั้ง
ใช่ใช่
เออพี่โอ๊ครับยังไงตอนนั้น
รับยังไง
ก็ ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นความหวังดีจริงๆจะพยายามสงบและข่มใจและขอบคุณ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เอาโอเคเดี๋ยวเราจะติดตามนะ
อืม
ขอบคุณที่เตือนนู่นนี่นั่นแต่ก็มนุษย์ก็คือมนุษย์
อ่าอ่า อ่าถูกถูก
<laughs> ก็มีวันขึ้นและลง
ถูกถูกถูก
ถ้าอยู่ในวันที่เขาซวยแหละไม่ใช่เราซวยหรอก
อ่า
เราก็อาจจะแบบ
ดวงเขาชงนิดนิด
กลับไปดูลูกตัวเองก่อน อะไรเงี้ย
ฉันพูดจริงๆหมอโอ๊คสามารถพูดได้จริงๆพูดได้พูดได้เลย
พูดได้ คือ เฮ้ยพอเหอะอะไรเงี้ยก็อาจจะบอกเฮ้ยไม่ได้ว่ะพูดงี้คือเราก็
เออพอก่อน เออเออเออ
เราก็
จะตรงๆยิ่งถ้าเขาเป็นเพื่อนเราที่เรารู้สึกว่าเราระดับเดียวกันอ่ะ
อ่า อืมอืม
บอกเฮ้ยไม่ได้ว่ะพูดงี้ไม่ได้อย่าไปพูดงี้กับใครนะ
ไม่ได้ เออเออเออ เออเออ
อืม
ถึงจะชะงัก
อ่า
บางคนต้องบอกตรงๆ
ใช่
ใช่
อ้อมๆไม่เก็ต
ไม่เข้าใจ
ไม่เก็ต
เพราะว่าแบบตรรกะคงไม่เยอะอะในชีวิตคือ
อืมอืมอืม
ไม่
ตะกะกับคำศัพท์น้อยไป
คือเหมือนคำศัพท์คงไม่เยอะ <laughs> แล้วก็
ฉันพูดจริง
คลังคำ
คลัง
คลัง
ศัพท์ก็
คำศัพท์น้อย
คำศัพท์คงไม่
ไม่เยอะแล้วก็
ไปหน่อย
เยอะอ่ะ
ระบบความคิดอาจจะไม่แยบคายพอ
เพราะผมความคิดไม่แยกใคร ก็โหดอยู่
ก็ ไม่ได้ละเอียดอ่อนเป็นคนไม่ละเอียดอ่อนก็เตือนตรงๆ
เป็นคนหยาบกร้าน
เออ
โอ้ยอันนี้แรง
อ่ะเหรอเหรอเหรอ
เราจะแปลความสุภาพของพี่โอ๊คให้หยาบ
เราจะแปลทุกอย่าง
ไม่ได้แยบคายเป็นคนแบบไ
คายเองค่ะเราถนัด
ไม่แยบคาย
ไม่
ม่ละเอียดอ่อน
อ
ละเอียดอ่อน
เป็นคนไม่ละเอียดอ่อนเราก็จะ
ืม
ไม่ใจเขาใจ
เตือน
อ่
เฮ้ยทำงี้ไม่ได้
เรา
าอ่าก็คืออย่างแรกเลยก็คือจริงๆแล้ว
นะอย่างงี้
ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องกัน
อย่าไปยุ่งโดยเฉพาะเรื่องพัฒนาการเด็กหน้าตาเด็ก
อย่าไปออกความเห็นมาก หน้าตาเด็ก
พฤติกรรมเด็ก
โอ้
พ่อแม่รู้ครับพ่อแม่ทุกคนรู้จักลูกตัวเองดี
อ่า อ่า
และไม่มีเด็กคนไหนเป็นแองเจิลที่ครบทุกอย่างสมบูรณ์และก็อย่าวิจารณ์ลูก
อ่าอ่า
และอย่าวิจารณ์ลูก
เขาอ่ะ
อืมอืม
เขาจริง
ตายแล้วหน้าตาแบบน่าเกลียดอะไรแบบ หรือแบบว่า
พูดได้ยังไงอันเนี้ยพูดได้ยังไงมีคนพูด
พูดได้ยังไงแต่มีคนพูดอ่ะ แล้วบางคนเราจะเสียความรู้สึกกับเขาไปเลยนะ
ใช่
แล้วก็ประเภทแบบโดยพลั้งปากนี่ก็มาเตือนตัวเองด้วยนะ
ๆ
ว่าเราก็ต้องไม่ทำนะหรือยังแบบเขาไม่ได้ถามไม่ต้องไปเสนอแนะนำอ่ะ
เราก็ต้องระวัง
นี่ขนาดเขาเป็นหมอเขายังไม่แนะนำ
<laughs> ใช่ไหม
เออ
เลยนะจ๊ะเธอ
จริงๆ
ควรพาลูกไปพบคนนี้นะไปทำอันนั้นสิโอ้นี่กลุ่มนี้เขาดีนะเข้าไปจอยสิอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ทุกคนอ่ะเขาพยายามที่สุดเท่าที่กำลังและอัตภาพและ
เขาพยายามเต็มที่อยู่แล้วล่ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเขาจะทำได้แหละคือสถานะแต่ละคนไม่เหมือนกันวิกฤตแต่ละคนไม่เหมือนกันเคารพเขาด้วย
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้สองคนอยู่กันเนี่ยพี่โอ๊คกับโอปอเนี่ยมีวิธีการเลี้ยงลูกที่แบบเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเมื่อลูก
เมื่อลูกเข้าบ้านเอาวันลูกเข้าบ้าน
โอเค
มาบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างจบปัญหาจบลูกแข็งแรงกลับเข้าบ้าน
กลับบ้านนะครับ
กลับบ้านกัน
ความจริง
วันแรกได้นอน15นาที
ทวน
<laughs> ท้วน
คุณพระ
จริงๆและเป็นแบบอันแรกเลยที่คุยกับโอปอนะปอเราคุยกันเถอะ
เราคุยกัน คุยอะไร
อันที่หนึ่งนะอย่าไปเที่ยวบอกใครว่าการมีลูกคือเป้าหมายของชีวิต <laughs> มันเป็นเพียงทางเลือก ที่มึงเลือกแล้ว